บายดีโบสสุขุคนมื้อนี้มาอยู่กับ สอง เอ็ม สิบเก้าสิบเคยมื้อนี้เบา เอ็ม สิบพาท่านสมมาแกงหอยเชอรี่ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยเด้อ ไป นี่ก็จะเป็นหอยเชอรี่ที่พี่สาวของผมมันไปเก็บที่ห้วยเนาะนี่ก็เป็นประมาณนี้มันก็มีน้อยก็กินตามน้อยมีเยอะก็กินตามเยอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเราไปทำการจะแกงหอยเชอรี่พร้อมกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับสบายสบายดีทุกคนตอนนี้ค่อยก็จะมาตีหอยก้นให้แตกนะทุกคนเดี๋ยวค่อยจะตีหอยก้นให้แตกเดี๋ยว เวลามันจะ แกงหอยเชอรี่มันจะเอาออกง่ายเนาะนี่เราจะตีก้นแบบนี้ครับทุกคนเบิ่งเราจะตีก้นแบบนี้ นี่นะครับ ก็เสร็จแบบนี้เป็นที่หอยนะครับเดี๋ยวเราไปจะแกงหอยเชอรี่พร้อมกันนะครับ ตีเสร็จแล้วก็ใส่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  นี่ก็ตีหอยเชอรี่นะครับ ทุกคนนี่ก็ ผมก็ได้มาสองหน่วยแล้วครับ นี่ก็วิธีตีตีหอย ก้นหอยเชอรี่นะครับ ทุกคน ตีตีตีแบบนี้นะทุกคนนี่นะ นี่ก็จะตีหอยเชอรี่นะทุกคน นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนตีหอยก้นหอยเชอรี่นะครับ กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ตีหอยก้นเชอรี่ก็เสร็จเป็นเทียบหอยนะครับ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะไปล้างทำความสะอาดแล้วผมก็จะแกงผมก็จะ ทำเมนูเกี่ยวกับแกงหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำความสะอาด ผมเอาน้ำใส่แล้วผมก็จะล้างให้มันสะอาดทุกคน วิธีล้างล้างหอยให้มันสะอาดทำแบบนี้ทุกคน เย็นนี้ไม่มีอะไรจะทำกินก็ทำเมนูหอยเชอรี่ กินเนาะทุกคน ตอนนี้ผมก็ล้างเสร็จเป็นเทียบหอยเนาะตอนนี้ก็สะอาดเป็นเทียบหอยทุกคนนี่เดี๋ยว คอยจะทำวิธีแกงเนาะไปเบิ่งพร้อมกันเลยเด้อ ว่าวิธีแกงหอยเชอรี่เมนูหอยเชอรี่มันจะทำแบบไหนเนาะครับ ผมล้างหอย สวยเป็นเทียบหอยเดี๋ยวผมจะใส่ในกระ เด็ดมักพริกใส่เป็นเทียบหอยทุกคน หลังจากผมใส่หมักพริกใส่เป็นเทียมหอยแล้วผมก็จะโรยเกลือใส่ทุกคน โรยเกลือก็ แล้วก็ใส่ชูรสทุกคนนี่ก็จะเป็นชูรส นี่ก็เป็นชูรสเนาะ แล้วก็เทน้ำลงไปเนาะทุกคน นี่ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวก็จะยกใส่ กระทะไฟแดงเลยทุกคน นี่ก็จะเป็น เนาะ ก็เป่าไฟทุกคน นี่ก็ เป่าไฟดังเป็นเทียบหอยแล้วทุกคน หลังจากเราก็จะรอให้มัน สุกเนาะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมแกงหอยก็ตอนนี้ก็ฟดเป็นแบบนี้มันมีฟอดเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจแบบผมแกงหอยเชอรี่เทือแรกก็เป็นแบบนี้ ดูเลย ไม่รู้จะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวผมจะชิมให้ ทานผู้ชมดูพร้อมกันเด้อ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนสำหรับ ทำเมนูหอยก็ จะสุกเป็นเทียมหอยเนาะนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนเบิ่งนะ ว่าสดน้ำมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปลองพร้อมกันเด้อ โหทุกคนโคตรอร่อยว่ะ แต่มันอร่อยชูรส เนี่ยทุกคน สำหรับคลิป แกงหอยเชอรี่ เมนูของ อาหารเย็นนี้ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อผมเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายไปเจอกันในคลิปหน้า รัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ